อ๋อจริงๆแล้วกิจกรรมวันนี้ก็เป็นการเชิญผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาพบกับ ในฐานะผู้ขายสินค้ามาพบกับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา แล้วก็มีที่สตูล แล้วก็มียะลาบางส่วน รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนในฐานะผู้ซื้อนะครับ เรานำสินค้าทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามานำเสนอเพื่อที่จะให้ทางผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีความสนใจได้นำไปทำเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับกลุ่มของเขาให้เดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสำหรับตัวสินค้าทางการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะทั้งธรรมชาติทั้งทางวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตชุมชน หลักใหญ่ๆทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนี่ก็จะมีเรื่องของพระบรมธาตุไชยาสวนโมกขพลาราม รวมถึงกิจกรรมภายในตัวเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็น กิจกรรมซึ่งททท.ร่วมกับทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจัดขึ้น ก็คือกิจกรรม 5 ศาลเจ้า 9 วัดพัด4ก็คือการนำเอาศาลเจ้าในตัวเมืองบวกกับวัดวาอารามที่อยู่ในตัวเมืองที่มีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน รวมกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสัก4แห่งได้แก่ศาลหลักเมืองหรือเจ้าแม่กวนอิมหรือพระธาตุศรีสุราษฎร์หรือกรมหลวงชุมพรบวกเข้าไป แล้วก็ทำเป็น รูท ให้กับหรือนำเสนอหรือประชาสัมพันธ์ให้กับคนที่เดินทางเข้าไปในจังหวัดสุราษฎร์ธานีในตัวเมืองนะครับ ให้เข้าไปใช้เข้าไปชมไปเยี่ยมชม อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งสำหรับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยมันก็มีอยู่ที่ส่วนใหญ่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาศกนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเขื่อนรัชประภา แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาศกเขื่อนรัชประภานี้ก็จะขายกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับที่เขาสามเกลอแล้วก็มีกิจกรรมที่เข้าไปนอนบนแพได้ด้วยสำหรับอุทยานแห่งชาติเขาศกเนี่ยมันก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องของการเดินชมธรรมชาติเดินป่านะครับ แล้วก็มีเรื่องของการนั่งช้างรวมทั้งนั่งล่องแพยางในคลองศก และมีกิจกรรมใหม่ๆอันนึงก็คือเรื่องของ นั่งล่องแพไม้ไผ่จิบกาแฟแลธรรมชาติ อันนี้เป็นกิจกรรมซึ่ง นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าไปกับไปพบผู้ประกอบการ แล้วก็ ใช้บริการในการนั่งแพนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีกาแฟให้กินแล้วก็เราก็นั่งไปแล้วก็ล่องไปตามลำคลองคลองศกแล้วก็ชมธรรมชาติสองฝั่ง ซึ่งเป็นธรรมชาติที่มีภูเขาแล้วก็ป่าไม้ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะแหล่งสินค้าใหม่ที่เราอยากจะนำเสนอก็คือหินพัดนะครับอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์นิคม คล้ายๆกับพระธาตุอินแขวนซึ่งมีความโดดเด่นก็คือมันเหมือนกับเป็นหมุดตักตั้งอยู่ แล้วก็มันอยู่บนภูเขา พอขึ้นไปก็จะไปชมความสวยงามแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สำคัญนักท่องเที่ยวเข้าไปก็ต้องไปถ่ายรูปนะครับ อีกการหนึ่งก็คือรอยพระพุทธบาทศรีสุราษฎร์รอยพระพุทธบาทศรีสุราษฎร์เนี่ยผมถือว่าเป็นรอยพุทธบาทแห่งที่2ของประเทศไทย เนื่องจากเป็นรอยพุทธบาทที่ ศิลปากรที่8เนี่ยมาเมื่อปี 2019 มาตรวจพบ แล้วก็ให้การรับรองว่าเป็นรอยพุทธบาทที่เหมือนกับจังหวัดสระบุรี เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซึ่งเป็นกลุ่มซึ่งเป็นคู่ค้ากับผู้ประกอบการที่หาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะพาไปที่สระบุรี อาจจะไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้น อาจจะไปแค่สุราษฎร์ก็ได้ เพราะว่าอยู่ระยะทางแค่นี้นะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งก็คือสะพานแขวนที่คลองพระแสงสะพานแสงที่คลองพระแสงนี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปเพราะว่าสะพานที่ข้ามไปอีกอันเป็นหมู่บ้านซึ่งเป็นสวนผลไม้และเมื่อเราถ่ายรูปไปจะเห็นภูเขาเป็นรูปหัวใจตรงนี้จะเป็นจุดเซลฟี่ซึ่งคนจะไปถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรานำเสนอขึ้นมาครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับก็เชิญชวนให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสนะครับไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็สามารถที่จะ ไปดูแหล่งท่องเที่ยวตามที่ผมได้แนะนำนำเสนอไว้ครับ